ดูเรื่องนี้ดีกว่า อันนี้น่าสงสารจำได้ไหม คุณตาที่แบบเก็บของเก่าอายุ 83 แล้วก็ออกไปช่วงเช้ามืดปรากฏว่ามีผู้ชายคนนึงทำทีว่าจะมาขอบุหรี่สูบ แล้วก็ทำร้ายคุณตา
ค่ะ
คุณตาต้องเย็บทั้งหมด 8 เข็ม ได้เงินจากคุณตาไปประมาณ10,000 กว่าบาท คนก็บอกต้องจับคนร้ายให้ได้นะ ปรากฏว่าคุณผู้ชมครับตำรวจจับคนร้ายได้แล้ว ขอดูหน้าตาคนร้ายเลยนี่คนนี้ฮะคุณผู้ชมโฉมหน้าของนายประพันธ์อายุ 49 ปีตำรวจสน.ราชบูรณะจับตัวได้นะครับหลังจากไปทำร้ายคุณตาเจริญอายุ 83 ปีที่คุณตาเนี่ยถ้าใครดูวงจรปิดนะ เป็นอาชีพเก็บของเก่าแล้วก็มีเงินติดตัวเนี่ยประมาณ10,000 กว่าบาทในการซื้อขายของเก่านายประพันธ์เนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาหาแซงถ้าเป็นขอบุหรี่ได้ไหมคุณตาแล้วก็คุยกันไปแล้วจังหวะนี่เผลอนี่ฮะทำร้ายคุณตากระชากตัวคุณตาจนหัวคุณตาเนี่ยไปฟาดอยู่ที่ขอบฟุตบาทเย็บไป8 เข็มคุณผู้ชมเนี่ยน่าสงสารคุณตามากๆแล้วก็เอาเงินของคุณตาไป 10,500 บาทนะครับเหตุการณ์นี้เกิดประมาณ 1:00 นวันที่ 27 มกราคมตำรวจเก่งมากคุณผู้ชมไปแกะรอยคนร้ายจากวงจรปิดพอรู้ว่าอ้าวมอเตอร์ไซค์ขี่ไปทางไหนบ้างนำกำลังเข้าไปจับกุมตัวนายประพันธ์ที่เพิงไม้ในโกดังร้างซอยพระราม 2แถวแถวแยก 4 เมื่อเย็นวานนี้ฮะสอบสวนเจ้าตัวรับสารภาพว่าผมตกงานครับต้องการเงินพอขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไปเอาเห็นคุณตายืนเก็บของเก่าอยู่คนเดียวก็เลยลงมือก่อเหตุครับ
เอาเงินแล้วเงินไปทำอะไรหมด
ผมก็ใช้กินใช้อะไรเนี่ย
แป๊บเดียวนะ10,000 กว่าบาทนี่นะ
600 กว่าบาทครับ
แต่เขาบอกว่า 10,500
ไม่ทราบว่าผมดึงออกมาแล้วก็ทิ้งกระเป๋าเองผมก็ทิ้งข้างทางเลยกระเป๋า
เช็คเข้าไปเช็คได้เลย ใครไม่เชื่อมึง มึงก็พูดไปเรื่อย
ผมขี่รถบ้างผมก็แบบเห็นเป็นแบบวิ่งผมทิ้งหมดเลยครับผมไม่ได้คนอะไรมากมาย
ทิ้งตรงไหน
ไม่ทราบว่าจุดไหนครับผมทิ้งขี่เรื่อยๆผมทิ้งเลยผมไม่ได้จอดรถ
นี่แหละฮะคุณผู้ชมครับเอาจับตัวได้แล้วนะคุณผู้ชมนะเบื้องต้นเนี่ยประพันธ์ถูกฝากขังแล้วนะแล้วก็ตรวจสอบประวัติเพราะว่าประพันธ์เคยถูกดำเนินคดียาเสพติดเมื่อปี 57 ลักทรัพย์ปี
ค่ะ
66 และก็คดีวิ่งราวทรัพย์ปี 66 เอาพูดง่ายๆประวัติยาวเลยฮะ
แล้วมาก่อคดีอีกกับคนแก่ด้วยค่ะเนี่ยค่ะคุณผู้ชมก็
ครับ นี่แหละฮะ ครับ
ต้องบอกเลยนะคะว่าแบบนี้เนี่ยเป็นภัยสังคมในรูปแบบหนึ่ง แล้วก็ฝากบรรดาผู้สูงอายุด้วยนะคะ
ใช่ ครับ
ออกมาทำธุระ
ตีหนึ่งตีสองเนี่ย
ยังกลางค่ำกลางคืนต้องระวังและพกเงินมาเยอะด้วย อันนี้ดีว่าจับคนร้ายได้แล้วนะคะคุณผู้ชม
ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ